ช่วงนี้นะครับผมก็จะมาซื้อสินค้าในจีนนะครับที่ราคาไม่เกินร้อยบาทใน Shopee Video เนาะอันนี้จะเป็นที่เก็บสายนะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ ลักษณะเป็นพลาสติกอ่อนนะครับทำงานด้วยกาวสองหน้าปกตินะครับลอกออกแล้วก็จะไปแปะส่วนไหนของเอ่อเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราจะเก็บสายได้เลยนะครับ อ่าเดิมสายเรามันก็จะมั่วๆอย่างนี้เนาะมันจะไม่มีที่เก็บอันนี้เนี่ยผมก็เอาตัวนี้ไปแปะไว้ตรงนี้เนาะ อ่ะแล้วมาลองเก็บตัวนี้ผมไม่ชอบอย่างหนึ่งก็คือการใช้งานจริงๆมันไม่ค่อยสะดวกนะครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยเนื่องจากไอ้ แกนตรงนี้มันค่อนข้างเล็กนะครับ กว่าเราจะเก็บได้ทั้งหมดเนี่ยมันเอ่อมันต้องเก็บหลายรอบมากๆเนาะแล้วก็ไอ้ตัวสายเนี่ยมันก็พันไปพันมาเนี่ยมันไม่ได้สามารถแบบ คือถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสมากหมุนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย สายไฟมันก็จะเป็นเกลียวไปมาไปมาเนาะมั่วๆหน่อยมันจะไม่สวยงามเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ สุดท้ายเนี่ยต้องมาล็อกตรงนี้นะครับตรงแกนกลางซึ่ง มันก็ล็อกได้บ้างไม่ได้บ้าง เนี่ย จริงๆมันล็อกไม่ได้หรอก แต่ว่าพูดถึงการใช้งานว่าทำให้สายเราเนี่ยเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นเนี่ย มันก็พอช่วยได้นะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยห้าบาทเองนะครับ ประโยชน์ใช้สอยก็พอได้อยู่นะครับเพียงแต่ว่ามันจะลำบากตอนคลายตอนใส่นิดนึงเนี่ย มันต้องหมุนหลายรอบนะครับ กว่าจะหลุดออกมาเนี่ย แล้วตัวสายมันก็จะ อันนี้เป็นสายแข็งนะครับมันก็เลยยังไม่เห็นภาพเท่าไหร่จริงๆถ้าเป็นสายอ่อนเนี่ยมันจะบิดไปมาค่อนข้างเยอะนะครับ อ่ะอันนี้ผมมารีวิวให้ดูนะครับใครชอบไม่ชอบก็ไป ลองหาดูเองนะครับขอบคุณครับ